ส่องไอจีวันว่างชมพู่ อารยาและลูกๆสายฟ้าพายุน้องเกลทำเมนูเด็ดสุกี้สุดฟิน วันนี้พามาส่องวันว่างของซุปตาตัวแม่อย่างชมพู่ อารยา ภรรยาสุดที่รักของน็อตวิศรุตที่นอกจากออกจากบ้านมาถ่ายรายการเป็นพิธีกรดูแลลูกๆสายฟ้าพายุและน้องเกลแล้ว อีกหนึ่งงานอดิเรกที่ไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นั่นก็คือการเข้าครัวทำอาหารเมนูเด็ด ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะเห็นแม่ชมเป็นลูกมือให้กับคุณยายหนิง หรือว่าจะเห็นเป็นเพียงแค่คุณยายหนิงนั้นเข้าครัวเท่านั้น ล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องใน อินสตาแกรม ของคุณแม่ชมพู่นั้นก็ได้เห็นว่าเป็นคลิปวันว่างที่มาอยู่ที่บ้าน และคุณแม่ชมพู่นั้นก็ได้ทำเมนูเด็ดสุกี้ยากี้ให้ลูกๆได้กินด้วยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าแม่ทำได้อย่างคล่องแคล่วมากๆ และแฟนๆนั้นก็อาจจะไม่ได้โฟกัสแค่ภาพทำอาหารของคุณแม่ชม แต่ดันไปโฟกัสที่ครัวหรูหราน่าทำอาหารสุดๆเลยล่ะค่ะเป็นการตกแต่งได้อย่างลงตัวมากๆ ซึ่งเธอนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าครัวเนี้ยจะไว้สำหรับถ่ายทำรายการ และก็สามารถใช้ได้ทุกโอกาส เรียกได้ว่าครัวเนี้ยตกแต่งออกมาได้ลงตัวแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เด็กๆก็น่ารักกันจริงๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ